สรุปว่าแต่งรถตู้แบบคันนี้จดทะเบียนป้ายฟ้าไม่ได้ใช่ไหมครับ จดไม่ได้แน่นอนครับ และความผิดนี้มีโอกาสถูกปรับสูงสุดถึงหลักแสนและหลักล้านเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องจดทะเบียนป้ายขาวดำหรือป้ายรถตู้เนี่ยที่ทำแบบ 7 ที่นั่ง แต่ยังไม่ถึง 11 ที่นั่งนะครับ เนื่องจากรถตู้ที่เป็นป้ายฟ้าตามท้องตลาดนะครับ จะเป็นรถตู้ที่ได้รับการยกเว้นภาษีตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่าภาษีสัมปทานมิตรและจะถูกกำหนดให้ใช้ที่นั่งได้ 11 ที่นั่ง โดยปกติถ้าเราทำที่นั่งให้ครบ 11 ที่นั่งนะครับ เราก็จะสามารถนำรถไปจดทะเบียนได้แบบปกติเลย แต่ถ้าเราทำไม่ครบ เช่นการใส่เบาะแบบ 224 หรือ 233 เป็นต้นนะครับ เราก็จะต้องทำการเสียภาษีสัมปทานมิตรเพื่อจดเป็นป้ายขาวดำ แต่พี่เห็นหลายๆร้านก็จดป้ายฟ้าได้นี่ครับ แถมแถวคนขับก็ยังนับเป็น 3 ที่นั่ง นับยังไงก็ครบ 11 อ๋อ แถวคนขับอ่ะไม่สามารถนับเป็น 3 ที่นั่งได้นะครับสำหรับรถตู้ทุกรุ่น เพราะว่าเบาะกลางที่อยู่ข้างคนขับเนี่ยขนาดจะไม่ถึงตามกำหนดที่กฎหมาย จะสามารถนับเป็นที่นั่งได้นะครับ ฉะนั้นจะนับได้เพียง 2 ที่นั่งเท่านั้นนะครับ แล้วอย่างนี้พี่จะจดป้ายขาวดำยากไหมครับ อ๋อ ง่ายๆเลยครับ ขั้นแรกให้เลือกรายการที่ต้องการจะแต่งนะครับ จากนั้นทางร้านเนี่ยจะเป็นคนรวบรวมข้อมูล ของตัวรถ และก็ค่าตกแต่ง ยื่นให้ทางสรรพสามิตคำนวณภาษีให้ โดยภาษีเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขามีหลักการคิดยังไง แต่ว่าเท่าที่เห็นคือให้ตีกลมๆไปเลยว่าสรรพสามิตที่จะต้องเสียเนี่ยก็คือ 70% ของราคารถบวกค่าตกแต่ง เช่น ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,300,000 บาท ค่าตกแต่งอยู่ที่ 700,000 บาท เพราะฉะนั้นค่าภาษีสัมปทานมิตรก็จะอยู่ที่ราวๆ 1,400,000 บาท ประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราประเมินภาษีเสร็จแล้วนะครับ ทางร้านก็จะออกใบเรียกเก็บเงินจากลูกค้าตามที่สรรพสามิตได้แจ้งไว้ โดยลูกค้าจะต้องจ่ายเป็นแคชเชียร์เช็คเพื่อให้ทางร้านเป็นคนนำส่งค่าสัมปทานมิตรนะครับ หลังจากนั้นกรมสรรพสามิตก็จะออกใบเสร็จให้ เพื่อให้ลูกค้านำไปจดทะเบียนต่อไปครับ แต่ร้านอื่นที่พี่เห็นมาเนี่ยเขาก็จดป้ายฟ้าได้ เขาทำกันยังไงครับ อ๋อ จริงๆแล้วเรื่องแบบนั้นไม่ยากเลยครับ เอาเป็นว่ารู้กัน คุณก็รู้ที่นี่ประเทศไทยนะครับ